ไปดูเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่ดูแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ คือจะต้องไปโอนที่ดินนะคะ ที่กรมที่ดินนี่แหละ แต่ว่าคนที่จะต้องไปโอนเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็เลยนัดแนะอะไรกันเป็นอย่างดี แต่ว่าในที่สุดพอไปถึงแล้วเนี่ย คือต้องรอหลายชั่วโมงมากเลยค่ะ จนอาการกำเริบค่ะ นี่คือภาพที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเอามาโพสต์เอาไว้นะคะ เป็นภาพของคุณพ่อนั่งหมดสติบนรถวีลแชร์ แล้วก็บอกว่าพ่อของเธอเป็นอัมพฤกษ์เป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่ต้องมองพ่อว่าอาการหนักแบบนี้เพราะระบบราชการ เห็นอยู่เต็มตาว่าเป็นคนพิการ แต่เธอต้องพาพ่อเธอมากรมที่ดินมาโอนบ้าน ขอให้เจ้าหน้าที่ไปทำที่บ้านก็ไม่ยอม อ่ะ ไม่ยอมก็ต้องพาออกมา พอมาถึงแทนที่จะช่วยก็เห็นอยู่แล้วว่านั่งยังจะไม่ไหวเลย ให้เขารอเนี่ย สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ทำไมถึงไม่เห็นใจกัน สุดท้ายเธอต้องพาพ่อไปโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินนะคะ เพราะว่าไอจนเหนื่อย ไอจนหัวใจหยุดเต้นน่ะ ไปแล้วต้องเจาะคอ เธอบอกว่าเจ็บใจที่พ่อต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะเรื่องแบบนี้ เพราะระบบราชการที่ไม่เอื้ออำนวยให้คนพิการเลย แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่เข้ามาช่วยเหลือทุกคน พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ โอ้โห มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้นะคะ เอาทีมข่าวของเราค่ะ ไปพูดคุยกับภรรยาของผู้ชายที่อยู่ในโพสต์ เธอบอกว่าเมื่อ สาม ปีที่แล้วสามีป่วย เพราะเลือดออกในก้านสมองฉับพลัน ก็เลยต้องขายบ้าน ซึ่งเป็นชื่อสามีนี่แหละเป็นเจ้าของ พอคนซื้อเขาผ่อนหมดก็ต้องโอนให้เขานะคะ ก็เลยทำหนังสือมอบอำนาจเพื่อไปยื่นกับทางกรมที่ดินเพราะว่าสามีป่วยติดเตียง แต่เจ้าหน้าที่การเคหะบอกว่าต้องให้ผู้ป่วยไปดำเนินการด้วยตัวเอง เจ้าหน้าที่การเคหะนัดบอกว่าเดี๋ยวเอารถมารับนะ แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้มาอ่ะก็เลยไปขอความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูว่าให้มารับ
ครับ
เขาก็มารับ พอไปถึงรอคิวนานอะ รอตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยง จนสามีหัวใจหยุดเต้นต้องหามส่งโรงพยาบาลเพราะอาการหนักจนต้องเจาะคอ ตอนนี้ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เลย เนื่องจากว่าออกซิเจนในเลือดต่ำ ส่วนลูกสาวบอกนะคะว่า ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่การเคหะ แล้วก็กรมที่ดินเนี่ยเขาสื่อสารผิดพลาดอะไรกันยังไงถึงดำเนินการช้าแบบนี้ ก็อยากให้ระบบราชการมีข้อปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยหรือว่าผู้พิการด้วย ให้มีช่องทางพิเศษได้ไหม เวลามีเหตุฉุกเฉินจะได้รับมือทัน แล้วจริงๆเนี่ยควรจะเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าเอกสารก็เตรียมไว้ครบหมดแล้วค่ะ
แล้วเอาตรงๆเลยคือในอารมณ์ตอนนั้นเราอะทั้งโมโหทั้งโกรธทั้งเศร้าเลย เพราะว่า ถ้าพูดให้ตามความเป็นจริงอะคือถ้ามันจบที่ตั้งแต่ใบมอบอำนาจอะคุณพ่อก็ไม่ต้องออกไป เรื่องก็จะไม่เกิด ไม่ต้องมีใครมานอนโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะ คือเอกสารมันพร้อมแล้วทุกอย่างมันเสร็จแล้วอ่ะมันแป๊บเดียวเองจริง มันไม่ต้องรอนาน สามสี่ ชั่วโมงขนาดนี้ หนูคิดว่าแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะป๊าไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ว่าเนี่ยพอมันเป็น สามสี่ ชั่วโมงอ่ะ แกเป็นผู้ป่วยติดเตียง แกเป็นอัมพฤกษ์นั่งนานๆขนาดนั้นไม่ได้
อืม เอ่อ วันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่สำนักงานกรมที่ดินสาขาดังกล่าวเนี่ยเอากระเช้ามาเยี่ยมแล้วก็ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณแม่คุณลูกเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้จะไปโทษเจ้าหน้าที่นะ แต่ว่าอยากให้ระบบเนี่ยมันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม แล้วก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าขอให้ดูเคสเนี้ยเป็นตัวอย่าง แล้วก็ไปปรับแก้ไขจะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีกค่ะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้